เพราะจริงๆผมก็ห่างหายจากการเล่นภาพยนตร์ไปพักใหญ่แล้วก็ดีใจมากที่กลับมาแล้วก็เป็นการกำกับของเสือครับเพราะว่าก็รู้จักกันมานานเจอกันมานานก็รอดูผลงานเขามาตลอดซึ่งก็คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอนเพราะตอนถ่ายสนุกมากเออก็เป็นความตื่นเต้นว่าเออโหเราจะหัวเราะเราจะแบบแบบอึรดกางเกงไหมอะไรเงี้ยครับสนุก
อ้าว
คือรถกางเกงเลยเหรอพี่
ด้วย ใช่
พี่เสือเหรอครับ
ก็
เฮ้ยใจเย็น
เอ้ยยังไม่ได้ตื่นเลย
อ๋ออ๋อโทษโทษ
ก็ตื่นเต้นครับหมายถึงว่าเราก็มันเป็นโปรเจกต์ที่เราฟูมฟักมันมานานแล้วเราก็ happy กับมันทุก moment นะครับแต่ว่าพอถึงวันนี้มันก็ตื่นเต้นอยู่ดีเพราะว่ามันจะมีทุกคนจะได้ได้ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากครับจริงๆเมื่อคืนหลับแต่ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ๆมากครับใช้เวลาอยู่
เอาเลยเอาเลย
หลับประมาณบอกบอกกันไหม
ไม่ไม่ไม่เป็น detail ไป
อ่า detail ไปหน่อยครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกด้วยค่ะก็จริงๆแอบพยายามจะดูตอนที่แบบเราเราดูแต่ว่าก็ไม่ดูต่อทุกอย่างก็ลุ้นของทุกคนตอนนี้เหมือนกัน
อ่า ผมไม่ให้ใครดู
ขี้งกจัง
ที่งกใช่
ว่า
วันนี้ไง
ตื่นเต้นครับ ผมก็คอยถามพี่เสือตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง ดูไปกี่รอบแล้วดูเป็นไงบ้าง เขาก็บอกว่าเขา happy happy อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็จะบอกว่าเขาก็ยังรอฟังเสียงหัวเราะจากทุกคนที่มันแบบ unlock บางอย่างในใจเขา ผมเองก็นี่วันนี้ผมเองก็จะมามาผมเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเหมือนทุกคนเลยก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าอยากเห็นเหมือนกันว่าตัวละครที่ที่ทุกคนสร้างสรรค์ออกมาสุดท้ายมันเป็น final เป็น character ในในหนังจริงแล้วจะเป็นยังไงอย่างน้ำมนต์เองหรือว่าตัวเสือโคร่งตัวเองหรือว่าตาเองเนี่ยในเรื่องมันจะเป็นยังไงก็รอดูครับว่ามันจะอะไรอะ
ตอบดีก็ตอบดีนะ
วันนี้เขามาแนวมาก
เออมาดีนะมาดีนะ
character ค่ะของแต่ละคน
ครับ
ได้รับบทบาทยังไงบ้างคะลองเล่าให้ฟัง
ครับผมอาไทยรับบทเสือโคร่งครับ
อ่า
ครับผม เสือโคร่งก็คล้ายๆผมครับ
เออ
เออ
เฮ้ยตกใจ
ไม่ใช่ใช่ไหม
เอ๊ะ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 
ยังไง
ก็ต้องบอกว่า คล้ายๆผมเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครพี่เป็นคนอารมณ์ดีซื่อๆครับผมใช่ขี้กลัว
อ่าส่วนผมเป็นนักรบครับนักรบก็เป็นเหมือนกึ่งๆเป็นคนรวบรวมทีมนี้เข้ามาด้วยกันครับก็จะมีความแบบฉลาดเกมแกมโกงนิดๆอะไรเงี้ยพยายามจะเหมือนกับหาประโยชน์จากแบบสิ่งที่ตัวเองทำอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ยอมแพ้แล้วก็มีความตั้งใจที่ดี
เป็นลาลิเอ่อรับบทเป็นลาลิตาค่ะก็เป็นผีเจ้าชู้เอาแต่ใจ
เฮ้ย
น่าจะเป็นผีที่น่ารักที่สุด
แต่ใจด้วย ค่ะก็จริงๆตอนถ่ายก็รู้สึกว่าก็น่ากลัวไปพอกันค่ะก็นั่นแหละค่ะคิดว่าตัวละครมันก็เป็นผีที่แบบไม่ได้เป็นแค่ผีแบบน่ากลัวอย่างเดียว
ด้านอื่น
มีหลายด้าน
มีด้านอื่นด้วย
ก็น้ำมนต์ครับก็อ่ารับบทเป็นน้ำมนต์
ไม่ใช่เราต้า
ต้าอู
ต้าอู
อู่
รับ
ก่อนเริ่มเริ่ม
รับบทเป็น
บทเป็น
ที่ต้า
น้ำมนต์
น้ำมนต์
อูก่อน
ใช่แต่ว่า
เราเริ่มจากชื่อเราก่อน
แต่เขาเขารับบทเป็นสมองของทีม
อ่าเริ่มจากชื่อเราก่อน
อ่
เขาคิด
อ่
า
ว่าเขาเขาก็ยังรับบทเป็นสมองเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ฉลาด
า
อ่า
เขาจะเป็นคนที่คอยคิดว่าแบบเอ้ย มันจะต้องไปยังไงเป็นยังไงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่คนเป็นคนค่อนข้างเก็บตรงนิดนึงหมายถึงว่าเป็นคนที่จริงๆมีมีมีความมีความกลัวอะไรอยู่เยอะแยะมากมายแต่ว่าตัวเขาเองเขาเป็นคนที่จะแบบไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยกระจอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็ผมก็เท่นะครับอะไรอย่างเงี้ย
มีฟอร์ม มีฟอร์มมีฟอร์ม
อ่ามีฟอร์มมีฟอร์ม
ค่ะการ casting บทบาทของแต่ละคนทำไมถึงเลือกแต่ละคนมารับแสดงเรื่องนี้
จริงๆ ถ้าพูดแบบ แต้มบุญผมสูงมากครับ คือทุกคนในนี้คือ choice แรกหมด หมายถึงว่าเขียนตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในบทแล้วครับ คือคือเราอยากได้การรวมตัวของของคนหลาย ๆ แบบที่ที่มันจะเกิดเคมีใหม่ๆครับหมายถึงว่าอย่างพี่เต๋อเสือเจอพี่เต๋อตั้งแต่เด็ก อ่าเจอพี่เต๋อตั้งแต่ไปอยู่นาดาว
เออครับ
หมายถึงเสือเด็ก แล้วก็
ตั้งแต่ยังเป็นลูกเสืออยู่เลย
ใช่ตอนนั้น
เออ
ครับแล้วก็แล้วก็เอ่ออาไทยเนี่ยเราชอบเขาเราตามเขามาเขาเหมือนเขาเป็นเป็นตลกที่เขายังมีความจำมุกคลาสสิกทั้งหมดได้ แล้วเขาก็ฉีกเล่นใน way ตัวเองได้ ส่วนต้าอู่นี่ผมผมชื่นชอบเขามาก ผมเจอผมร้องเพลงเขาตลอดเวลา อ่าเนี่ยแหละ
อ่ะขอขอสักท่อนไอ้พูดเล่นพูดเล่นท่อนนะครับ
เอออ๋อโอเคโอเคโอเคแล้วก็เราทีนี้พอเราได้สามคนนี้แล้วเราก็อยากได้คนที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรตัวเก่า อีกคนหนึ่งก็เลยเป็นต้องเป็นจานนุ้ยเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยพอได้สี่คนและ เราก็ต้องหาคนที่จะมีเขาเรียกอะไรนะออร่าความสง่างามที่จะมาสู้กับสี่คนนี้ได้ ก็เลยคุยกับพี่ยอดที่เป็นโปรดิวเซอร์ว่าเอ๊ะเหนิง ซึ่งตอนแรกอะการคิดเหนิงเป็นผีอะผมนึกไม่ออกแบบเอาจริงๆอะก็นึกไม่ออกแต่ว่าเหมือนพอพอคิดไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเหนิงใช่ขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนคิดว่าใช่เนี่ยยังไม่ได้ชวน แต่โชคดีว่าชวนแล้วน้องก็อยากเล่น
เอาทำตรงเหรอ
อ้าว
นึกจะหยุดก็หยุด
แล้วก็นึกคนก็รอกันหมด
อะไร
ก็
คิดไม่ทัน
อ๋อ ก็ต้องต้องเตรียมตัวให้ให้สู้กับ energy ของทุกคนได้ครับหมายถึงว่า เราต้องรอรอรับสิ่งใหม่ๆครับเปิดสัมผัสในการรับว่าวันนี้เขาจะเติมอะไรมาให้เราเล่นอะไรมาให้เราบ้าง
เขาเติมเยอะไหมคะ
หลังแรกๆเขาจะเติมแบบบอกผมก่อน แบบว่า
คนไหนคนไหน
ทุกคนน่ะแหละทุกคนทุกคนคนนี้ก่อนเออแบบว่าขอเติมตรงนี้ได้ไหมเราก็อ่าได้
หลัก อ๋อ
รู้กันเราก็จะเกรงรอแต่หลังๆเขาชอบเห็นผม เสียสติในกองนะเสียสติในแง่ดีนะหมายถึงว่าชอบเห็นผมหลุดขำ
ทำไมกล้องสั่น
เขาก็จะไปเตรียม เขาชอบกล้องสั่นมากครับการเห็นกล้องสั่นแล้วต้องถ่ายใหม่ก็เป็นความสุขของเขา
พี่อันนี้พูดตรงๆนะความท้าทายผมในแต่ละฉากที่เล่นอ่ะผมจะพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนมุกเพราะผมอยากเห็นพี่ตากล้อง
ใจสั่นเหรอคะ
หัวเราะใช่ผมชอบมาก แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
แต่แต่มันไม่เป็นอุปสรรคกับการทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาจอาจจะเป็น
เป็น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 
เป็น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 แหละ
พี่ต้าเหนิงก็เหมือนกัน
เป็นแหละ
เวลาผมเข้าผมอยากเห็นเขาหัวเราะ
อ่า
นั่นคือความสุขของผม
อืมแต่เหมือนว่าพี่เต๋อก็มีความสุขใช่ไหมคะที่มีน้องๆที่ตลกเฮฮา
โอ้ยนี่คำถามชี้นำมากนะ มีความสุขครับ คือจริงๆเป็นมันเป็นการออกกองที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันว่ามัน ต่อให้มันเหนื่อยแค่ไหนมันไม่รู้สึกเหนื่อยอะมันมันมันสนุกมากเลยอะมันมีความสุขมันเรามาเจอแบบพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วมันแบบ happy มากเลย คือทุกครั้งก่อนจะออกไปเล่นมันจะแบบ vibe แล้วก็ energy ต่างๆมันดีมาก
พูดมาขนาดนี้แล้วเบื้องหลังน่าจะสนุกมากๆเลยครับพี่มีพอ spoil ได้ไหมหรือว่าแบบมีจังหวะไหนที่เราเล่นกันจนแบบไอ้นี่เลย
ๆมากมาก ครับ คือเบื้องหลังเนี่ย
เออ
เยอะมากครับ คือไอ้ไอ้ที่หลุดหลุดก็เยอะ แต่ก็มันมีมันมีหลายอย่างมากที่เอาจริงในชีวิตการแสดงผมนะผมหลุดขำน้อยมาก แต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้ผมแบบหลุดขำจนแบบ จนหลุดไปเลยได้อะ หลุดหลุดไปเลยจริงๆหัวเราะแบบไม่แคร์คนไปเลยอะครับ เยอะมาก แต่มันเล่ามัน spoil ไม่ได้
ต้องแอบถามผู้กำกับว่าคนที่ใส่
เฮ้ยต้องให้รอดูต้องให้รอดูคือคือทุกอย่างในหนังผมเสียดายหมดเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาให้ดูหมด
อ่า
เอามารวมให้หมดเลย
เอามารวมไม่หมด
end credit เป็นอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
เอ็น end credit สองชั่วโมง
โอ้ยยาวกว่าไหน
หนังยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบนาที
นี่ต้าเหนิงบ้างครับตอนรับบทเป็นยากกับเรามาก
จริงๆตอน
ใช่ใช่
ทีเอสบอกแค่ว่าแบบ
ยังไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่บอกเลยว่าแค่มาเล่นหนังโอเคเล่นแบบยังไม่รู้เลยเลย
ใช่
ไม่รู้เลยแต่ว่ารู้แบบ เขาก็แบบ แบบ
ฮอร์โมน
ก็เลยแบบไม่รู้ ว่า เรารู้ว่า เราค่ะ ได้ ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะรู้สึกว่าแบบเป็นเป็นอะไรที่แบบเราไม่เคยเห็นด้วยแล้วก็ท้าทายเรา ก็แต่ละคนก็ท้าทายเราค่อนข้างมาก
มีความเป็นน่ากลัว แม่
บทบาทเราน่ารักนะคะพี่หลงเราก็ไม่แน่เนาะ
ใช่
เหมือนเราจะวิ่งไล่ซะมากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นผีถึงเนื้อถึงตัว
เอา
เห็นว่าเรื่องนี้จะตลกก็ตลกน่ากลัวก็ผีเหมือนกันทำไมถึงแบบความตลกความน่ากลัวไป
คือผมชอบผมอยากเห็นทุกคนหัวเราะและสนุก หมายถึงว่าหมายถึงว่าปลายทางของการทำหนังมันคือการที่อยากเห็นคน enjoy ใช่
ก็ลองทำตาม
ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ไม่ใช่ ก็ก็เลยก็เลยพยายามแบบว่าเราตั้งโจทย์มาว่าเราอยากทำหนังผีที่พอถึงจังหวะน่ากลัวเราก็น่ากลัวนะแต่ในขณะเดียวกัน สถานการณ์มันก็จะนำพาไปสู่ความ comedy อะไร
ในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่คึกคักมากเลย น่าจะได้ สามร้อยเรา เรามีความกดดันไหมคะหรือว่าความคาดหวัง
ตอนแรกไม่กดดันหรอก
เอ่อ
เขาพูดเขาเมื่อกี้มาผมว่าพี่ก็เริ่มกดดันแล้ว
คุณพูดขึ้นมาเนี่ย
ก็เริ่มแล้ว หมายถึงว่าจริง ๆ ตอนนี้ถ้าพูดแบบ ตอนนี้ก่อนก็คือคาดหวังอยากได้เสียงหัวเราะจากทุกคนก่อนครับหมายถึงว่าเพราะว่าสำหรับอย่างที่ผมบอกว่า ผมและทีมนักแสดงและทุกคนทำทำสิ่งนี้กันมาเสร็จแล้ว วันนี้มันจะเป็นเป็นของทุกคนแล้ว เพราะฉะนั้นความคาดหวังแรกสุดที่ผมพอพอจะคาดหวังได้คือผมอยากได้ยินเสียงหัวเราะ
มีความแบบเหมือนแบบ มีมุมน่ารักน่ารักมีมุ้งมิ้งมีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็คุยกันทุกเรื่องดีแล้วก็เป็นหกปีที่ที่มีความสุขมากก็ก็เลยฝาก
ส่วนบรรยากาศส่วนหลานนะคะเป็นคนเซอร์ไพรส์ใครคะพี่เต๋อ
ฮะ อ๋อผมครับผมเป็นคนเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็ก็คือผมเดาว่าเขาก็น่าจะพอพอรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เขาเขารู้ทันใช่ไหมคะ
เขาเป็นคนรู้อยู่แล้วอะครับเขาเขามักจะรู้เกือบทุกอย่าง
หรือว่าพี่เต๋อเซอร์ไพรส์ไม่เก่ง
ด้วยครับแต่มันก็ด้วยความที่พอเราจะต้องไป ไปจัดที่บ้านเขาอะมันก็จะมันจะเนียนยากเราก็ต้องเราก็ต้องทุกอย่างก็โอเคก็ต้องพยายามให้ดี
reaction ค่ะตอนแรกที่เขาเห็นเขาทำหน้านิ่ง
ครับ เขาก็ดีใจดีใจมากครับเขาก็เออเขาก็ชอบ ก็รู้สึกดีใจที่ชอบเพราะว่าปีที่แล้วก็เป็นดอกไม้เหมือนกันแต่เป็นคนละสี ปีนี้เป็นสีแดงปีที่แล้วก็เป็นสีก็ ก็ก็ก็เดี๋ยวกำลังจะมีอยู่ เขาเขาก็มีให้ของมา ก็เป็น เป็นอ่าเขาให้เป็นเครื่องประดับแล้วกัน
แบบไหนครับพี่
ชอบมากก็ก็เป็นแบบว่าเป็น
เอาไหน
ห้อยให้ห้อยให้ ใส่ สวมใส่สวมใส่
คือเราเห็นดอกไม้แดงๆแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เห็นกล่องแดงๆใช่ไหม
โอ้โห ช็อกโกแลตเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
ดอกแหวนแต่งงาน
ก็ ก็จริงๆเป็นเรื่องที่คิดอยู่ตลอดเวลา ก็ก็ก็คิดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าใน ไม่น่าจะนานมากนะครับก็เดี๋ยวค่อยค่อยๆไป
ไม่น่าจะเกินปีนี้
พอจะ ไป
ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยปีโอ้ปีนี้อีกเดือนเดียวเองนะไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย ครับ ไปอีกหน่อยไม่ก็ก็เดี๋ยวยังไม่บอกดีกว่าครับเดี๋ยวเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า
จริงๆเคยคุยกับ
คุยคุยบ่อยคุยคุยเรื่องนี้กันตลอดอยู่แล้ว
หรือว่าสิ่งที่ทำให้คุกเข่าไม่ได้เขาผู้จัดการหรือว่าพี่หมากหรือเปล่า
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเออผมเล่นบาสแล้วเข่ามัน
ไม่ใช่แบบคุกเข่าขอแต่งงานนะคะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยครับคือทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจให้กับความรักของผมไป
ปัจจุบันนี้ความรักก็มีอะไรที่ต้องปรับ
ผมว่าไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วมันสบายใจมากทุกวันทุกวันก็มีความสุขมากแล้วก็แค่ได้เห็นเขาหรือแค่ทำอะไรสักอย่างที่มีเขาอยู่ข้างๆเนี่ยมันก็ก็ happy มาก
ความรู้สึกที่รู้สึกว่า จินตนาการว่าขาดเขาไปวันหนึ่งเรารู้สึกไงบ้างคะ
ๆครับ โอ้ถ้าขาดเขาไปก็คงขาดใจนะ
โอ้ย
มันอยู่เออมันอยู่ไม่ได้ ใช่มันเหมือนมันนึกภาพไม่ออกแล้วว่าเราเราเราไม่มีเขา <laughs>
แต่ว่า
ใช่เปรียบเสมือนเป็นคนคนเดียวกัน เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
สิ่งที่เขา
<laughs>
สิ่งที่เขาทำดี
ครับ
ทำดีมาตลอดแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้ที่แบบเรารักเขาเพราะตรงนี้เลยคืออะไร
โอ้เขาเขาเป็นคนที่ support เราในทุกเรื่องเลยครับแล้วก็เขาจะรู้รู้จักแล้วก็รู้ใจผมมากเลยสมมติว่าในวันไหนที่ผมเหนื่อยหรือวันไหนที่ผมแบบรู้สึกแบบ ว่าวันนี้แบบ เหนื่อยหรือ down ๆอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะมาช่วยให้กำลังใจตั้งแต่ก่อนก่อนที่ผมจะรู้ตัวอีกว่าผมเป็นหมายถึงว่าเขาจะเขาจะรับรู้ตลอดเลยว่าเออวันนี้ผมทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาจะช่วย support เราในทุกอย่างเท่าที่เขาทำได้ทุกอันเลยครับไปกองบางทีก็ถ้าเขาสามารถแวะไปได้เงี้ยเขาจะแวะเอาของกินไปให้ที่เราชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเผื่อแผ่ทุกคนด้วยแล้วก็เขาสามารถอยู่ในโลกของผมได้แบบ ได้อย่างดีมากๆเลย
และสิ่งที่เราทำให้เขาแบบสม่ำเสมอ
เราก็เราก็จะพยายามอยู่ข้างเราไม่ให้เราอยู่ข้างเขาอยู่ตลอดอยู่แล้วแล้วก็ทุกครั้งที่เวลาที่เขามีเรื่องอะไรเนี่ยครับเราก็จะสามารถปรึกษาเขาได้เราก็จะคิดถึงเขาแล้วก็ทุกวันนี้ก็ ก็เหมือนมองตาก็รู้ใจกันนะก็จะรู้ว่าเขาอยากได้อะไรเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างการอย่างการเดินทางอย่างการเดินทางในตอนนี้ค่ะคุณจะเข้าสู่
ครับ ครับ
มีความกลัวเรื่องการผ่านเลขเจ็ดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ไม่เคยกลัวเลย ครับเจ็ดปี
คิดว่า
ครับ
คิดว่าแต่เลขเจ็ดมันมันเป็นความที่แบบอะไรนะทำให้คนที่กลัวกันหรือว่าพี่หมากเชื่อมั่นว่าไม่มีผลเกิด
คือเอา เอาส่วนตัวผมแล้วกันนะครับคือเจ็ดปีเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเติบโตอะคือบางคนที่เวลาเขาคบกันนะครับ เขาก็จะคบกันสมมติว่าตั้งแต่ปีแรกปีสองปีสามปีสี่เนี่ยพอครบครบเจ็ดปีเนี่ย มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกันแต่ละคนโตขึ้นมีความต้องการเปลี่ยนไปบางคนโตไปเป็นแบบนี้บางคนโตไปเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็เลยทำให้บางอย่างสิ่งที่มันเคยจูนกันติดมันค่อยๆ ห่างออกจากกันไปแต่ว่าผมกับน้องใหม่เนี่ยเราคบกันด้วยด้วยในสภาวะที่เหมือนเราโตแล้วอะเราเราโตแบบเต็มในจุดของเราแล้วแล้วก็เหมือนการเดินทางมันไม่มีการเดินแยกออกจากกันไปแล้วคือต่อให้จะเจ็ดปีสิบปีร้อยปีมันก็คือเรายังเดินไปด้วยกันอยู่มันก็เลยมันผมก็เลยไม่รู้สึกกลัวเจ็ดปี
พูดความเกรงใจ
ครับ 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 แล้วก็ให้กำลังใจเขาเนี่ยครับแล้วเขาก็เขาก็เก่งมากคือเขาเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆครับคือก่อนหน้านี้เขาก็จะ เจอดราม่าเจออะไรเยอะมากครับแล้วก็ทุกครั้งก็ทำให้เขาเข้มแข็งและเติบโตซึ่งทุกวันนี้เขาก็เขาเข้มแข็งมากแต่บางครั้งต่อให้คนเข้มแข็งที่สุดก็ต้องการกำลังใจ ก็เราก็จะพยายามเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นให้เขารู้สึกแบบเหมือนแบบ เออมีแรงขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่เราทนดูไม่ได้สำหรับความที่เรามากับดราม่าต่างๆเป็นอะไร
ครับ ที่ทนดูไม่ได้
ทนดูแบบ
ผมว่าไม่มีใครทนได้อยู่แล้วครับ <laughs> คือคนหนึ่งที่เรารักมากๆแล้วก็เหมือนถูกแบบ ถูกโจมตีถูกว่าถูกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโดยพื้นฐานมนุษย์ทั่วไปก็จะรู้สึกไม่ชอบแล้วก็ทนไม่ได้
แล้วอย่างวันนี้เองล่ะครับเห็นว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไหมเพราะมีหลายคนรอดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์แบบหอบดอกไม้มาเสิร์ฟกันไหมในวันนี้
สี่ศูนย์สี่เหรอครับสุขีนิรันดร์
ใช่ครับ
RUNRUN
จะได้เห็น
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็น่าจะมีนะผมว่า
น่าจะมี
น่าจะมีนะ
เขามีส่งซิกมาไหมคะ
หรือว่าเขาอยู่ข้างหลังนะ
เขาก็ เออเขาผมว่าเขาน่าจะมีครับ ไม่รู้เดาเอาครับ อ้าวมีเหรอ
ไม่รู้ครับ
อ้าว ขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณครับ
เจอ พร้อมไหมครับ เอาเลยนะครับ ครับพี่ต้าเหนิงครับวันนี้เรามารับบทเป็นแบบเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรก
นะคะ ใช่ค่ะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ที่เล่นแบบเอ่อรับบทเป็นแบบในในมันก็จะแบบมีมารับเชิญบ้าง
อย่างเมื่อกี้ก็ spoil ไปแล้วว่าแบบ ไม่ได้ดูแบบยาก กับบ้านหนังคือแบบหนังผีอะไร
คือจริงๆมันก็มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะแต่ว่า เรามีทีมที่แบบเราแบบเราวางใจได้อะไรเงี้ยได้ทำให้เราเหมือนแบบไม่ได้เครียดมากแล้วก็บรรยากาศในกองมันก็สนุก
ในกองในบรรยากาศที่สนุกใครสนุกที่สุดครับพี่ต้าเหนิง
สนุกทุกคนนะคะแบบทีมงานก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยพอทุกคนในกองอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าแบบตอนนั้นมันจะแบบ late แค่ไหนหรือมันจะเครียดแค่ไหนมันก็แบบไม่ได้แบบทำให้เราแบบ worry หรือว่าแบบเครียดไปในกอง
ช่วงนี้เรา ทั้งพี่ต้าเหนิงทั้งพี่เจเจ งานแบบกระหน่ำมากมีเวลาให้ให้กันบ้างหรือยัง
ก็จริงๆก็ปกติค่ะก็จะแบบเหมือนรับงานกันเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็เวลาก็เหมือนยัง manage ได้
อย่างเห็นในสามที่ล่าสุดอ่า ก็เพิ่งจะแต่งงานไปอย่างตัวเราเนี่ยเห็นเพื่อนแต่งงานแล้วเราเรามีวางแผนว่าอยากจะ วางกับเราบ้างไหมครับ
จริงๆก็ไม่มีนะคะ เหมือนแบบยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นณณตอนนี้
แล้วตอนนี้ก็เน้น
จริงๆตอนนี้มันก็ยัง enjoy การทำงานอยู่ค่ะแบบพอเริ่มเหมือนมาทำเองมันก็เหมือนได้ลองทำหลายๆอย่างเพราะว่ามีหนังเจก็ถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างคนต่างยังแบบเหมือนกัน
อย่างซีรีส์ของพี่เจเจเป็นยังไงเราเราได้แบบดูบ้างหรือยังดู teaser
จริงๆดูตัวอย่างแล้วค่ะก็ คิดว่าน่าคิดว่าดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยความที่เป็นแบบพี่ต่อกับพี่เจเขาก็เวลาดูเขาก็แบบใช้เน็ตอยู่แล้วด้วยการที่แบบเคยเล่นด้วยกันมาก่อนก็จะรู้ว่าแบบเหมือนเขาเป็นแบบไว้ใจกัน
เราก็เราก็เชื่อเจเจอยู่แล้วว่า
เจนะที่บอกแล้วรู้สึกว่าพอเขาแบบเคยเล่นด้วยกันมาก่อนก็แบบ ด้วยกัน
เฮ้ยอย่างนี้หลายๆคนก็รอที่ว่าแบบอ่าช่อดอกไม้อย่างเราเองเนี่ยเรา จะมีเซอร์ไพรส์ไหมนะมีช่อดอกไม้ช่อโตไหม
จริงๆก็จะมีเพื่อนๆให้เป็นปกตินะคะแต่ว่าวันนี้จริงๆไปดูหนังมากกว่าเพราะว่าแบบยังไม่ได้ดูเลยก็จะไปดูก่อน
โอเคครับก็หนึ่งฝาก อ่าสี่สองสี่แล้วก็ฝาก วายแล้วก็ฝาก
ค่ะก็ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้นะคะที่โรงภาพยนตร์เลยค่ะ สี่ศูนย์สี่สุขีนิรันดร์ RUNRUN ค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะก็ ภาพเสร็จทุกคนในปลายปีนี้นะคะ ค่ะ
ได้ได้ เฮ้ย
ไม่เปิดหน่อยก็
เอาเลยนะครับ ต้าห์อู๋ครับวันนี้ เล่นหนังเรื่องแรกเป็นไงบ้างครับ
ได้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับผมทาง จี ที เอช นะครับแล้วก็ขอบคุณทางอารินนะครับผมที่เอาต้าอู่นะครับผมมาร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ก็คือเอาไปอีกรอบใช่ไหมครับ
อ่ะขออีกรอบขออีกรอบ
หนึ่งสองสามก่อนอื่นต้องขอขอบขอบคุณนะครับผมทาง จี ที เอช นะครับแล้วก็ขอบคุณตะลึกนะครับผมขอบคุณพี่ยอนมิวสิกด้วยกันนะครับที่เอาผมมาร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้เพราะว่าจริงๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้แสดงภาพยนตร์นะครับผมเป็นเป็นปีนี้เนี่ยผมได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากแต่ภาพยนตร์นี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ใหญ่เหมือนกันตอนแรกที่ได้ยินมาว่าเอ้ยมี จี ที เอช ติดต่อเข้ามานะให้ไปเล่นหนังตลกซึ่งผมเคยพูดกับแฟนคลับไว้นานแล้วมากๆว่าแบบถ้าผมอยากเล่นหนังผีผมอยากเล่นหนังผีไม่ได้หนังตลกเพราะเราเป็นคนชอบดูอะไรแบบนี้อยู่แล้วเราชอบดู jump scare แต่เราในขณะเดียวกันเราเป็นคนแบบว่าสุขนิยมเลยชอบดูหนังตลกด้วย ดีใจครับดีใจดีใจมากๆแบบดีใจที่เป็น first choice แบบผมถามพี่เสือตลอดพี่เสือจริงปะเนี่ยพี่เสือบอกเขียนบทมาแบบสามปีแล้วแต่พี่เสือผมเข้ามาสองปีนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเล่นพี่เสือแกก็แบบดูเราตาม TikTok อะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเห็นเข้ามาแล้วเห็นความแบบช่วงหลังๆที่แบบว่าหัวเกรียนอะไรด้วยเขาเลยเห็นความแบบอยากจะเอาภาพของผมมาใส่ในน้ำมนต์ซึ่งจริงๆ character มันพัฒนามาตลอดก็ดีใจขอบคุณพี่เสือด้วยนะครับที่เอาผม ผมเหรอ ผมว่าน่าจะเป็น character แบบ ทรงผมหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยที่มันกวนๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางอันที่มันออกมาในโซเชียลมันก็จะเป็นตลกบ้างร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า dynamic ของการเอาตัวละครตัวละครเข้ามาอยู่ในแก๊งเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่พอดี อะไรนะครับ
การถ่ายทำเป็นไงบ้าง
โอฮาครับ คือผมต้องบอกว่าผมมาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ไปพร้อมกับซีรีส์ Century of Love ซึ่งอันนั้นก็คือดราม่าหนักๆเลยในขณะเดียวกันที่กองนี้ comedy จัดๆอ่ะแล้วคือในหนึ่งอาทิตย์อะซีรีส์สามวันหนังสามวัน คือ energy ไม่เหมือนกันเลย เพราะว่ากองพี่หวอวรุฒเขาจะจริงจังมาก แต่ว่ากองคุณเสือเนี่ยคือทุกคนมันมันฮามัน มันมีมุกไหลเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วคือจริงๆที่มันมากกว่านั้นคือผมว่าสังคมนักแสดงพวกเรา อย่างพี่เต๋อเองผมเจอเขาครั้งแรกแล้วก็อาไทยที่ทุกคนเลยผมเจอครั้งแรกแต่ว่าทุกคนมีอะไรมาแลกเปลี่ยนเยอะมากๆไม่ใช่แค่แบบว่ามุกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือเรื่องราวในชีวิตเรื่องราวบรรยากาศต่างๆพี่เต๋อเนี่ยคือแบบ get to know กันไวมากๆเพราะว่าผมมีเรื่องที่แบบถามเขาแล้วก็มีอะไรที่เขาแชร์มาเยอะมากๆในมุมมองของคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานการบันเทิงมาเกินกว่าสิบปีอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ชมนะพี่เต๋อเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ชม
เราได้วิชาอะไรจาก
รู้จักพี่เต๋อก็เยอะแต่พี่เต๋อจะเป็นวิชาในการใช้ชีวิตการทำงานต่างๆค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นวิชามุกฮาๆเนี่ยจะเป็นอาไทยกับพี่นุ้ย อ่าแบบพี่นุ้ยเนี่ยเขาจะสอนเราร้องลิเก อ่าเราสอนเราเล่นมุกตับนั้นตับนี้อาไทยเขาจะมีแบบแนวแนวความคิดในไหน ขายขายไปเยอะด้วยครับพี่เสือบอกว่า เออไหนๆคือต้องต้องให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าผมมาเป็นตัวยืน ยืนเฉยๆ นอนเล่นยืนเรื่องคือหมายความว่า บางทีมันต้องเล่าเรื่อง เราอยากจะแวะเล่นมุกตลก เดี๋ยวทุกคนจะเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังคือ มันเล่าไม่มันมันจริงจังอยู่ อย่างเช่นตัวอย่างที่ออกไปบอกว่า ต่อไปนี้ต้องมีโค้ชที่เรารู้ให้แต่ไม่ใช่อ่ะเห็นว่ามันจะมีแบบมันมีความ เดินเรื่องไปอยู่ที่แบบ จริงๆอยากใส่บ้างแต่แค่ต้องบอกว่าแค่บทที่มามันขนาดนี้ แต่ว่าคือต้องบอกต้องยอมรับว่าอาไทยกับพี่นุ้ยคือเขาชอบเรามานาน ในขณะที่เขาแบบเอาไว้เป็นอีกเรื่อยๆเลย
แล้วอย่าง กองหลังกองเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกเราเลยว่าเป็นเราเนี่ยเป็นตัวเล่นที่สุดในกองเราจะแก้ต่างไหมฮะ
คือไม่คือผมอะคือผมไม่แก้ต่าง เพราะว่าผมรู้สึกว่าคือผมเป็นคนแบบโวกเวกโวยวายอยู่แล้ว แต่ผมจะโวกเวกโวยวายกับเฉพาะคนที่แบบว่าเรารู้สึกสบายใจด้วย บางทีเราแค่แบบอยาก entertain เพราะว่าเขาในซีนไงในซีนผมยืนนิ่งๆไงผมเลยแบบว่ามาใช้ energy ข้างนอกแทน ในขณะเดียวกันที่คนอื่นเขาในซีนเขาใช้พลังไปเต็มที่แล้ว กลับมาเขาก็ไม่เหลือแรง เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยน คุณ entertain ผมในซีนแล้วเดี๋ยวผม entertain คุณหลังกล้องเอง
แต่ว่าตัว character
ใช่ก็ฝากถึงแฟนๆด้วยนะครับ ก็น้ำมนต์ก็เป็นอีกหนึ่ง character ที่ผมค่อนข้างรักมากๆเลยอย่างเงี้ยก็เป็นมันจะแตกต่างกับคุณซานแน่นอนถึงแม้ว่าจะถ่ายในเวลาเดียวกันแล้วมันก็จะแตกต่างกับต้าห์อู๋แน่นอนอะไรเงี้ยต้องไปรอดูกันว่าจะหลุดจะฮาแค่ไหน
แล้วเพลงใหม่ของเรา
ครับ ใช่ครับ พรุ่งนี้นะครับทุกคน ซิงเกิลใหม่ของต้าห์อู๋ชื่อเพลงว่าละลายนะครับ ก็ ซิงเกิลนี้เนี่ยผมตั้งต้นมาตั้งแต่แรกเลยว่าแบบอยากให้มันเป็นเพลงที่ represent ความเป็นต้าห์อู๋ออกไปอะไรอย่างเงี้ยความเป็น performer singer dancer entertainer อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ spoil ได้ยัง ละลายก็ที่ปล่อยไปก็จะมีท่อนแค่นี้แล้วก็มี high note อ่า high note ไปให้คนได้เห็นกันแล้วก็จะมีเห็นนางเอก เอ็ม วี แล้วเป็นเป็นพี่โยชิ แต่ว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นท่าเต้นเลย อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆเราเก็บมาค่อนข้างเยอะอันนี้คือประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเพลงที่ปล่อยไปนะครับ คือเนื้อเพลงมันคือเป็นประมาณว่าเธอฮอตจนทำให้เราละลายแล้วผมรู้สึกว่าคนภาพแรกในหัวที่ขึ้นมาคือพี่โยชิคือผมเคยเจอเขาตาเปล่าจริงๆเพราะว่าแบบคือผมเป็นคนชอบดูคนแบบเห็นคนแล้วแบบหน้าสดแบบสวยมากเลยคือผมมีโอกาสได้เห็นเขาทั้งออกงานด้วยแล้วก็เห็นเขาในชีวิตประจำวันทั่วไปด้วยแล้วผมรู้สึกว่าเออเขาเขาทำให้คนละลายจริงคือเขาทำให้คนแบบ stunning จริง ผมว่าละลายนะเขาเขาเขาคือเขาตั้งใจมากๆแล้วแบบว่าเขาซ้อมเต้นแบบถึงแม้ว่าเวลาซ้อมมันไม่มีเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาซ้อมเต้นเขาทำการบ้านมาแล้วก็พอวันที่เข้าซีนจริงๆอ่ะมันมีซีนที่แบบว่าเข้าด้วยกันค่อนข้างเยอะคือเขาสวยมากๆพี่ผมได้ดูเขาในระยะแบบว่าแบบ ไม่กี่เซนติเมตรอะแล้วมันสวยมากๆคือแบบเราเองก็รู้สึกว่าเออดีอะดีเพราะว่ามันได้เล่าเรื่องผ่านตรงนี้ไปเลยอะไรเงี้ยผมก็ได้รู้สึกในสิ่งที่ผมแบบรู้สึกจริงๆแล้วผมก็คิดไว้ว่ามันจะละลายมันก็ละลายจริงๆแล้วก็เขาค่อนข้าง represent ความเป็นละลายออกมาได้ดีมากๆครับ บรรยากาศดีมากได้ไป fan meet ที่เกาหลีมาครับก็ไปกับออฟกับโค้ชครับเป็น fan meet แบบต่อจาก Century of Love นะครับก็ได้เจอกับได้เจอกับแฟนๆเกาหลีที่ค่อนข้างดีใจเพราะว่ามันก็เออรอบนี้เนาะมันเป็นการทำงานแค่วันเดียวแต่ผมไปสี่วันมันได้พักผ่อนได้ได้เดินเล่นในอากาศดีอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง fulfill มากเพราะว่าอย่างสมมติผมเดินที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่อากาศร้อนเลยสอบแบบผมก็แบบเกรงใจคนอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบไปไปมาๆก็ต้องมีพี่คนอื่นตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปอยู่ที่เกาหลีแบบคนไม่ไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยมีคนรู้จักอะไรเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ดังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันได้แบบมันได้แบบ เดินไปเรื่อยอ่ะใช่แล้วคือประเทศเขาอากาศแบบเย็นมากๆอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างคือผมว่าไม่ไม่เคยรู้นะว่าผมมีแฟนคลับเกาหลี เพราะว่าครั้งแรกที่ผมได้ยินจากบริษัทว่าเออจะมีแฟนที่เกาหลีผมจะจัดได้จริงๆหรอบัตรจะขายหมดไหมเพราะเราเกรงใจกลัวแบบไปแล้วมันไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าคือบัตรขายหมดแล้วก็แบบมัน fulfill มันมันได้เห็นได้มีโอกาสได้เ Personal brand ค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนที่ตามกันแบบเป็นระดับบางบางทีเราเห็นคนเกาหลีเราได้ไปบ้านเขาจริงแล้วแกมีความ ผมโคตรประทับใจเลยแบบว่าผมรู้สึกแบบว่า เออเราเรามีแฟนคลับที่เกาหลีจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยตาแตก ใช่ครับผมแบบว่าอยากจะขอบคุณแฟนๆที่แบบว่าแบบรักแล้วก็เอ็นดูเราเสมอครับผมเราแบบเข้าถึงได้ ได้ ก็เดี๋ยวมีมีเพิ่งประกาศไปครับเป็นที่หนานหนิงครับผมก็เป็นประเทศจีนนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะไปในเดือนธันวาคมนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะครับก็จะมีมีอีกหลายที่เลยมีญี่ปุ่นแล้วก็มีโซนอเมริกา ครับก็ฝากถึงแฟนๆด้วยนะครับผมสำหรับ fan meeting ครั้งต่อไปนะครับของต้าห์อู๋นะครับผมที่หนานหนิงนะครับผมแล้วก็จะมีจะมีญี่ปุ่นในต้นปีนี้นะครับแล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆนะครับผมในเดือนธันวาคมนี้ Music Festival บอกได้เลยว่าจัดเต็มแน่นอนละลายจะออกไปทุกคนละลายแล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับผมทางช่องวันทางวันมิวสิกนะครับผมเพลงละลายนะครับผมจากต้าห์อู๋
และและยี่สิบแปดเป็น
และคนดูเสร็จแล้วใช่ไหมฮะยี่สิบเจ็ดฟังละลายแล้ว คุณจะได้เจอกับทั้งหมดออกมาละลาย ใช่อย่าลืมมามีเต้น challenge แน่นอนส่วนใครอยากร้องร้องเลยใครอยากเต้นเต้นเลยผมไม่เต้นไม่ร้องแล้วเหนื่อยฮะ มันยาก
ได้ยังเนี่ย โบโบ โบอะบัง
อย่าทะเลาะกันฮะกำลังไปครับกำลังไล่ให้ ตรงกลางงอนแล้วไม่งอนแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมไล่ไปนะ